สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูกุ้งในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะวันนี้เรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะเรื่องพืชรอบตัวเรานั่นเองนะคะอ่ะพืชแต่ละชนิดนะคะมีลักษณะแตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าพืชเกือบทุกชนิดเลยนะคะมีส่วนประกอบที่สำคัญเช่นลำต้นรากใบดอกแล้วก็ผลนะคะซึ่งส่วน ประกอบเหล่านี้นะคะจะทำหน้าที่แตกต่างกันนะคะ ทำให้พืชสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะอ่ะเรามาเรียนรู้กันนะคะว่าหน้าที่แต่ละอย่างของพืชนั้นทำหน้าที่อะไรบ้างพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนกันเลยค่ะไปเลย
สวัสดีลิปดากำลังทำอะไรอยู่เหรอ
กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ เห็นหรือเปล่าว่าสวนผักเนี่ยลิปดาช่วยกันปลูกกับแม่เลยนะ
ว้าวเยอะแยะเลยน่าอร่อยด้วย
ใช่ไหมล่ะ นี่กำลังจะเก็บแล้วจะเอาไปฝากคุณย่าด้วย
ผักดีๆน่าอร่อยแถมมีประโยชน์
เพราะอย่างนั้นก็ต้องรดน้ำเยอะๆผักจะได้โตๆ
ลิปดารดน้ำแบบนั้นไม่ถูกนะต้นไม้ไม่ได้ดูดซึมน้ำทางยอดสักหน่อยอะ
ไม่ถูกตรงไหนอะก็ผลมันออกมาข้างบนก็ต้องรดน้ำที่ยอดสิ มันจะได้ดูดซึมน้ำไวๆจะได้สวยๆไง
ไม่ใช่แล้วลิปดาต้นไม้ไม่ได้ดูดซึมน้ำทางยอดสักหน่อยรดน้ำไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกแถมถ้ารดมากไปยิ่งไม่ดีเข้าไปใหญ่อะ
และต้องรดน้ำตรงไหนล่ะ
ต้องรดตรงโคนเพราะต้นไม้ดูดซึมน้ำทางรากแล้วรดอย่างพอเหมาะก็พอแล้ว
ถ้ามีรากไว้ดูดซึมน้ำ แล้วส่วนอื่นๆของต้นไม้มีไว้ทำอะไรล่ะ
เฮ้ยก็เรียนกันมาแล้วนี่นาลิปดา
ก็จำไม่ได้นี่นาโพล่าก็บอกมาสิ
เฮ้ยอยู่ๆมาถามแบบนี้โพล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
โธ่ เอ้ย
เป็นยังไงบ้างเจ้าลิปดารดน้ำเสร็จหรือยัง
สวัสดีครับคุณนา
คุณแม่มาพอดีเลยค่ะ โพล่ากำลังสงสัยว่าส่วนต่างๆของต้นไม้ทำหน้าที่อะไรบ้างล่ะคะ
หืม โพล่าสงสัยเหรอจ๊ะ ดีจ้ะ สงสัยก็ถาม รู้จักขวนขวายหาความรู้เป็นเด็กที่เก่งมากเลยจ้ะ งั้นแม่จะบอกให้ฟังนะจ๊ะ ว่าส่วนต่างๆของพืชทำหน้าที่อะไรบ้าง ต้นไม้หรือพืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเหมือนกับคนเรา ดังนั้นโครงสร้างภายนอกของต้นไม้ก็จะทำหน้าที่เหมือนกับร่างกายของคนเรานั่นแหละจ้ะ
ทั้งที่รูปร่างต้นไม้ไม่เหมือนกับคนเราเลยนะคะ
ถึงรูปร่างจะไม่เหมือนกัน แต่ก็สามารถทำหน้าที่ที่จำเป็นเหมือนกันได้นะจ๊ะ โครงสร้างภายนอกต้นไม้ เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าส่วนต่างๆที่สำคัญของพืชมีอะไรกันบ้าง ส่วนสำคัญต่างๆของพืชก็มีราก ลำต้น ใบ ดอก และก็ผลจ้ะ แต่ละส่วนของต้นไม้ก็จะมีหน้าที่ของมัน
ลิปดารู้ค่ะว่ารากมีหน้าที่ดูดซึมน้ำใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ แล้วยังมีหน้าที่ดูดซึมสารอาหารด้วยนะ
สารอาหารจากไหนคะ
จากในดินกับปุ๋ยใช่ไหมครับโดยดูดซึมไปพร้อมกับน้ำ
ใช่จ้ะแหมโพล่าเป็นคนสงสัยแท้ๆแต่ก็รู้ดีเหมือนกันนะจ๊ะส่วนลำต้นนี่เป็นส่วนสำคัญของต้นไม้เหมือนกับร่างกายของคนเรานี่แหละเป็นส่วนหลักแล้วก็จะมีท่อลำเลียงน้ำและสารอาหารไปยังส่วนต่างๆเหมือนกับร่างกายเราที่มีเลือดหล่อเลี้ยงละจ้ะ ส่วนใบก็มีหน้าที่ที่สำคัญนะจ๊ะรู้ไหมว่าใบทำหน้าที่เหมือนกับอะไรของคนเรา
เออ
น่าจะเหมือนกับปากนะครับโพล่าจำได้ว่ามีคำว่าปากใบ
ถูกต้องแล้วจ้ะส่วนใบจะมีปากใบอยู่ซึ่งมีขนาดเล็กมากทำหน้าที่เหมือนกับจมูกคนก็คือหายใจนั่นเองจ้ะนอกจากนี้ใบยังมีหน้าที่ที่สำคัญที่มีเฉพาะในพืชด้วยนะ
อะไรเหรอครับ
อะไรเหรอคะ
นั่นคือกระบวนการสังเคราะห์แสงในใบของพืชจะมีโคลโรฟิลล์ซึ่งสามารถเปลี่ยนพลังงานจากแสงให้กลายเป็นพลังงานสำหรับพืชได้ด้วยจ้ะ ส่วนดอกก็มีหน้าที่ในการแพร่พันธุ์โดยในดอกจะมีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย ที่เมื่อผสมกันแล้วก็จะกลายเป็นผลของพืชชนิดนั้นๆเองละจ้ะซึ่งเมล็ดที่อยู่ในผลก็สามารถนำไปปลูกเพื่อกลายเป็นต้นใหม่ดังนั้นผลส่วนใหญ่จึงมีรสชาติอร่อยเพื่อให้สัตว์หรือคนนำไปกินยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะมีหน้าล่ะผักผลไม้ถึงได้มีรสชาติอร่อยแถมยังมีประโยชน์ซะอีก
เป็นแบบนี้นี่เองอะ ไม่ใช่แค่ผลที่มีประโยชน์นะจ๊ะเราสามารถนำส่วนต่างๆของต้นไม้มาใช้ประโยชน์ได้อีกเหมือนกัน
ยังไงเหรอครับคุณน้า
ก็ต้นไม้ชนิดต่างๆจะมีโครงสร้างภายนอกส่วนใหญ่เหมือนเหมือนกันแต่ก็มีรูปร่างที่แตกต่างกันไปแต่ละชนิดซึ่งเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ให้แตกต่างกันไปได้จ้ะเช่นลำต้นผักตบชวาเป็นเส้นๆแบบนี้เราก็สามารถนำมาสานเป็นตะกร้าได้กิ่งของต้นหวายมีความแข็งเหนียวก็เอามาทำหูหิ้ว ใบของต้นกล้วยมีขนาดกว้างใหญ่ ก็เอามาใช้ห่อของแล้วก็รองของได้ส่วนต้นที่ให้ดอกสวยๆเราก็เอามาใช้ประดับได้จ้ะทีนี้เราก็จะได้ตะกร้าแสนสวยที่ทำมาจากส่วนต่างๆของต้นไม้แล้ว
และก็นี่ค่ะผักผลไม้สวยๆและมีประโยชน์เท่านี้กระเช้าผักผลไม้สำหรับคุณย่าก็เรียบร้อยแล้ว
เท่านี้กระเช้าผักผลไม้สำหรับคุณย่าก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ
โพล่าขอแบ่งผักที่เหลือหน่อยนะครับท่าทางน่ากินจัง
ได้สิแต่ต้องจ่ายค่าผักมาด้วยนะ
โอ้ยลิปดางกอ่ะ
ไม่ได้หรอกโพล่าปลูกผักไม่ใช่เรื่องง่ายๆถ้าอยากจะกินก็ต้องจ่ายมาเป็นขนมก็ได้นะ
พืชเป็นสิ่งมีชีวิต จึงมีโครงสร้างภายนอกส่วนต่างๆทำหน้าที่คล้ายกับคนเราได้แก่รากทำหน้าที่ดูดซึมน้ำและสารอาหารลำต้นทำหน้าที่เป็นร่างกายใบทำหน้าที่หายใจและสร้างพลังงานดอกทำหน้าที่สืบพันธุ์และผลทำหน้าที่ช่วยในการขยายพันธุ์ น้องๆก็ลองไปสังเกตดูกันนะคะว่าต้นไม้ที่บ้านเราปลูกมีโครงสร้างภายนอกอะไรบ้างและเหมือนกันหรือเปล่า
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ พืชแต่ละชนิดมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่าพืชเกือบทุกชนิดเลยนะคะ มีส่วนประกอบที่สำคัญที่เหมือนกันก็คือ ได้แก่รากลำต้น ใบ ดอก และผลนะคะ ซึ่งส่วนประกอบเหล่านี้จะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะทำให้พืชสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อะเรามารู้กันรากทำหน้าที่ยึดลำต้นให้ตั้งตรงนะคะ แล้วก็ดูดน้ำและธาตุอาหารในดิน ไปลำเลียงสู่ส่วนต่างๆของพืชนั่นเองนะคะลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงน้ำจากรากไปสู่ใบนะคะ ชูกิ่งก้านใบแล้วก็ดอกนั่นเองนะคะอ่าใบทำหน้าที่สร้างอาหารนะคะ ในส่วนดอก ดอกนี้ทำหน้าที่สืบพันธุ์นั่นเองนะคะ ผลและเมล็ดทำหน้าที่ขยายพันธุ์ค่ะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำกิจกรรมการเรียนรู้ในหน้าที่ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด และ ห้าสิบแปด กันนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียน ทบทวนบทเรียนที่ผ่านมา แล้วก็รักษาดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย